ในหมู่พวกเราผู้เล่นการ์ด yugioh ก็พอจะรู้กันอยู่แล้วครับว่าเกมนี้มันมีสามเผ่าหลักที่ได้รับการอวยมากกว่าเผ่าอื่นๆนะครับและสามเผ่าที่ว่าเนี่ยมันก็จะมีจอมเวทนักรบและก็มังกรนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันมีพื้นฐานอยู่ที่ความเป็นแฟนตาซีนะแต่ว่าในสามเผ่าเนี่ยครับมันก็ยังมีเผ่าหนึ่งที่ได้รับการอวยเป็นพิเศษนั่นก็คือเผ่ามังกรครับดูจากที่การ์ดเกมเนี่ยครับมันจะมีของเสริมเผ่ามังกรเยอะมากๆครับแล้วก็มีธีมการ์ดที่เก่งๆที่เป็นมังกรเนี่ยเยอะแยะมากมายนะและในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยมันก็ได้มีธีมมังกรธีมใหม่ที่เป็นที่พูดถึงในเหล่าผู้เล่นการ์ด yugioh เป็นอย่างมากซึ่งธีมการ์ดนั้นก็คือธีมการ์ด Dragonmaid หรือว่า maid มังกรนั่นเองนะครับโดยที่พวกเธอเนี่ยจะมาในรูปลักษณ์ของกลุ่มหญิงสาวรับใช้ผู้อ่อนโยนและก็มีอัธยาศัยดี ที่พวกเธอเนี่ยดูเหมือนจะปฏิบัติงานอยู่ในคฤหาสน์สุดหรูและพวกเธอก็จะมีความลับที่สำคัญครับซึ่งตัวตนที่แท้จริงของพวกเธอเนี่ยก็คือมังกรที่ทรงพลังนะ และก็ความน่าสนใจของธีมการ์ด Dragonmaid เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ภาพลักษณ์ที่สวยงามเพียงอย่างเดียว แต่ยังอยู่ที่การออกแบบที่ชาญฉลาดที่ผสานเรื่องราวเข้ากับกลไกการเล่นเกมได้อย่างลงตัว ซึ่งในแวดวงด้านเกมเนี่ยครับมันจะมีคำศัพท์คำหนึ่งที่เรียกว่า Ludonarrative Resonance ที่หมายถึงความสอดคล้องเชิงเรื่องเล่าผ่านการเล่นเกม ซึ่งมันจะหมายถึงการที่กลไกการเล่นเกมแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันกำลังบอกเล่าสิ่งเดียวกันครับและธีมการ์ด Dragonmaid เนี่ยก็คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของแนวคิดนี้เลยนะและกลไกการเล่นที่ว่าเนี่ยครับมันก็จะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนที่ทำงานสอดประสานกันส่วนแรกก็คือร่าง maid หรือว่าเป็นร่างมนุษย์ครับที่มันจะเป็น monster level สอง สาม และก็สี่ และก็ความสามารถของพวกเธอเนี่ยจะทำงานเมื่อถูกอัญเชิญแล้วก็จะเป็นเอฟเฟกต์ในรูปแบบของการสนับสนุนหรือว่าเป็นการเตรียมการต่างๆเช่นการค้นหาการ์ดขึ้นมือการส่งการ์ดจาก deck ลงสุสานเพื่อเป็นการจัดเตรียมทรัพยากรหรือว่าจะเป็นการชุบชีวิต monster ขึ้นมาซึ่งเอฟเฟกต์เหล่านี้มันก็คือภาพแทนของการที่พวกเธอเนี่ยกำลังทำงานบ้านจัดเตรียมข้าวของทำความสะอาดหรือการดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านที่พวกเธออาศัยอยู่และส่วนที่สองก็คือร่างมังกรของพวกเธอครับที่จะ monster level เจ็ด แปด เก้า และก็สิบซึ่งจะมีกลไกสำคัญอยู่ที่การสับเปลี่ยนกับ monster ระดับล่างที่เป็นพวก maid ครับโดยที่เอฟเฟกต์ส่วนนี้มันจะทำงานในช่วงเริ่มต้นของ Battle Phase พวก maid เนี่ยจะสามารถนำตัวเองขึ้นมือครับเพื่ออัญเชิญร่างมังกรที่ทรงพลังกว่าออกมาต่อสู้ได้ซึ่งนี่ก็คือภาพแทนของการที่พวกเธอเนี่ยได้แปลงร่างออกไปเพื่อต่อสู้ในช่วงเวลาที่คฤหาสน์หรือว่าเจ้านายของพวกเธอกำลังถูกคุกคาม และในช่วงหลังจากการต่อสู้เสร็จสิ้นลงไปแล้วหรือว่าในช่วงท้ายของ Battle Phase เนี่ยครับร่างมังกรก็จะสลับตัวเองกลับขึ้นมือแล้วก็อัญเชิญร่าง maid กลับลงมาที่สนามอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าธีมการ์ดเนี่ยต้องการจะบอกผู้เล่นว่าเมื่อการต่อสู้จบลงพวกเธอก็จะกลับไปทำงานบ้านกันต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและนี่ก็คือวงจรที่สมบูรณ์ที่ซึ่งกลไกการเล่นได้บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดของธีมการ์ด Dragonmaid นะครับ และนอกเหนือจากกลไกการเล่นที่น่าสนใจเนี่ยธีมการ์ดนี้ก็จะมีการผสมผสานเรื่องราวของมังกรจากวัฒนธรรมตะวันตกและก็มังกรตะวันออกได้อย่างลงตัวซึ่งโดยปกติแล้วครับมังกรตะวันตกเนี่ยมักจะถูกจินตนาการว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่มีปีกเดินสี่ขาหายใจเป็นไฟและก็คอยเฝ้าสมบัติอยู่และก็มักจะถูกมองว่าเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายหรือว่าความป่าเถื่อนครับ ทำให้พวกมันเนี่ยจะมีภาพจำเป็น monster ที่ดุร้ายที่รอคอยให้วีรบุรุษเข้าไปปราบมัน ส่วนมังกรตะวันออกเนี่ยที่ส่วนใหญ่มันจะมาในรูปแบบของงูขนาดใหญ่ที่ไม่มีปีกและจะถูกนับถือเหมือนเป็นเทพเจ้าที่เปี่ยมไปด้วยสติปัญญาและความสามารถของมังกรทางตะวันออกเนี่ยครับจะมีความสามารถในการควบคุมน้ำและก็สภาพอากาศและที่สำคัญที่สุดก็คือมังกรตะวันออกในเรื่องเล่าส่วนใหญ่ครับมันจะมีเวทมนต์ในการจำแลงกายเป็นมนุษย์ได้นะ ซึ่งจะทำให้ธีมการ์ดเนี่ยเป็นตัวแทนของการผสมผสานทั้งสองแนวคิดที่ต่างกันร่างมังกรของพวกเธอเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายกับมังกรตะวันตกที่มีปีกมีรูปร่างคล้ายสัตว์เลื้อยคลานสี่ขาและก็มีความแข็งแกร่งในการต่อสู้แต่ว่าในร่าง maid ของพวกเธอเนี่ยก็จะได้รับความสามารถในการจำแลงกายเป็นมนุษย์แบบของมังกรตะวันออกและก็การอาศัยอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ในฐานะผู้ดูแลหรือผู้รับใช้ซึ่งการออกแบบเนี่ยครับมันก็ได้สร้างความขัดแย้งทางแนวคิดขึ้นมาอย่างตั้งใจเลยโดยที่มังกรเนี่ยคือสัญลักษณ์ของพลังทำลายล้างและก็ความโกลาหลใช่ไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันครับตัว maid เนี่ยคือสัญลักษณ์ของความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็การรับใช้ซึ่งแนวคิดทั้งสองเนี่ยครับเรียกได้ว่าอยู่กันในฝั่งคนละข้างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะแต่ว่าตัวเกมเนี่ยครับก็ได้แก้ไขความขัดแย้งนี้ได้ด้วยการแบ่งหน้าที่ของทั้งสองฝ่ายครับออกเป็นอย่างชัดเจนเลย โดยที่ร่าง maid เนี่ยจะเป็นตัวแทนของความเป็นระเบียบที่จะทำหน้าที่ในการบริหารจัดการทรัพยากรในระหว่างการเล่น และร่างมังกรเนี่ยก็เป็นตัวแทนของความโกลาหลที่ทำหน้าที่ในการต่อสู้ดังนั้นกลไกในการสับเปลี่ยนร่างเนี่ยครับมันจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ลูกเล่นที่พิเศษสำหรับธีมนี้เท่านั้นแต่มันคือการคลี่คลายเชิงเรื่องเล่าครับที่มันได้แสดงให้เห็นว่าทั้งสองตัวตนที่แตกต่างกันเนี่ยจะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างไรพวกเธอเนี่ยจะเป็น maid ผู้รักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยจนกว่าความเป็นระเบียบเรียบร้อยที่ว่าเนี่ยครับมันจะถูกคุกคามโดยสิ่งเร้าภายนอกนะและเมื่อนั้นนะครับพวกเธอก็จะปลดปล่อยพลังมังกรออกมาเพื่อปกป้องความเป็นระเบียบนั้นและความขัดแย้งและความเป็นระเบียบเนี่ยครับมันก็ได้กลายเป็นความสอดคล้องที่สมบูรณ์นะ แล้วก็แรงบันดาลใจหลักของธีมการ์ดเนี่ยมันก็คือมังงะและก็อนิเมะเรื่องโคบายาชิกับเมดมังกรที่ว่าด้วยเรื่องราวของพนักงานออฟฟิศที่ได้บังเอิญไปพบกับมังกรในขณะที่ตัวเองเนี่ยยังเมาอยู่ครับแล้วก็ได้ชวนให้มังกรตัวนั้นมาอยู่ด้วยกันและหลังจากนั้นมังกรตัวนั้นก็ได้แปลงร่างเป็นสาว maid เพื่อตอบแทนบุญคุณแล้วก็มาทำงานที่บ้านของเธอในฐานะ maid รับใช้ซึ่งแกนของเรื่องโคบายาชิกับเมดมังกรกับธีมการ์ด Dragon Maid เนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเหมือนกันทุกประการเลยนะ ก็คือสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อเนี่ยได้ยอมรับบทบาทของผู้รับใช้ในบ้านด้วยเหตุผลของความจงรักภักดีส่วนตัวที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเผ่าพันธุ์และหลักฐานยืนยันที่บอกว่าธีมการ์ดเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากโคบายาชิกับเมดมังกรก็มาจากการที่ผู้เขียนเนี่ยได้ออกมาทวีตข้อความถึงธีมการ์ดนี้ในวันที่ธีมการ์ดเนี่ยได้เปิดตัวเลยนะครับโดยที่ข้อความทวีตของเขาเนี่ยมันได้บอกไว้ว่าเมดมังกรได้เข้ามาอยู่ในเกมการ์ด yugioh ด้วยแบบนี้ต้องจัด deck ซะแล้วซึ่งการทวิตเนี่ยครับมันมีความสำคัญกับธีมการ์ดนี้เป็นอย่างมากนะเพราะมันเป็นการยืนยันว่าผู้สร้างต้นฉบับเนี่ยได้เห็นถึงการเชื่อมโยงนี้แล้วก็ได้อวยพรให้กับการ์ดชุดนี้ครับอย่างไม่เป็นทางการทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองแฟรนไชส์เนี่ยแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และนอกเหนือจากอนิเมะเรื่องโคบายาชิกับเมดมังกรแล้วครับธีมการ์ดนี้ก็ยังเป็นการผสมผสานแนวคิดของอนิเมะและก็มังงะสองสายที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงเข้าด้วยกันได้แก่แนวคิดเรื่องสาวมอสเซอร์ที่เป็นการนำสิ่งมีชีวิตในตำนานหรือสิ่งมีชีวิตต่างๆครับมาแปลงกลายเป็นสาวน้อยนะมาสร้างความสัมพันธ์ในเชิงโรแมนติกหรือว่าเป็นการถูกทำมาให้เชื่องด้วยการอาศัยอยู่ร่วมกันกับตัวเอกที่เป็นมนุษย์และก็แนวคิดเรื่อง maid ที่จะมีรากฐานมาจากรูปแบบของ maid ในยุควิกตอเรียโดยที่จะนำมาดัดแปลงเพิ่มเติมด้วยมุมมองผ่านวัฒนธรรมโมเอะของญี่ปุ่นมันจึงทำให้ธีมการ์ด Dragon Maid เนี่ยได้ยืนอยู่บนจุดตัดที่สมบูรณ์แบบของทั้งสองแนวนี้เลยและมาถึงตอนนี้ครับหลายๆคนก็น่าจะเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าทำไมธีมการ์ดที่เต็มไปด้วยความเป็นสากลอย่างมังกรและก็ maid เนี่ยถึงได้ใช้มังงะและอนิเมะเป็นแรงบันดาลใจหลักไม่ใช่ปกรณัมบริสุทธิ์ซึ่งเรื่องนี้ครับมันก็มีคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่า โคบายาชิกับเมดมังกรเนี่ยเป็นสื่อกลางทางวัฒนธรรมที่นำเสนอแนวคิดปกรณัมมังกรทางตะวันออกที่ซับซ้อนที่พูดถึงความมีจิตใจที่ดีงามและก็ความสามารถในการแปลงร่างเป็นมนุษย์ไปสู่ผู้ชมทั่วโลกที่คุ้นเคยกับมังกรแบบตะวันตกมากกว่าซึ่งผู้ชมทั่วโลกโดยเฉพาะในฝั่งตะวันตกเนี่ยครับมักจะมีภาพจำว่ามังกรน่ะคือสัตว์ประหลาดที่ดุร้ายทำให้แนวคิดที่ว่ามังกรเนี่ยจะแปลงร่างมาเป็นสาวใช้ในบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ทำความเข้าใจได้ยากครับหากจะนำเสนอออกมาแบบตรงๆนะเพราะฉะนั้นการใช้อนิเมะเรื่องโคบายาชิกับเมดมังกรที่ได้รับความนิยมในระดับนานาชาติอยู่แล้วมาเป็นต้นแบบเนี่ยและด้วยการออกแบบเนี่ยครับโคนามิก็ได้สร้างทางลัดทางความคิดที่จะทำให้ผู้เล่นต่างชาติเนี่ยสามารถเข้าใจแนวคิดของธีมการ์ดนี้ได้ในทันทีเลยโดยที่อนิเมะเรื่องนี้ได้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมทางแนวคิดที่ช่วยให้โคนามิสามารถนำแนวคิดทางปรนำตะวันออกที่ลึกซึ้งเข้าสู่ผู้เล่นในฝั่งตะวันตกโดยซ่อนเอาไว้ภายใต้หน้ากากของ pop culture ที่พวกเขาคุ้นเคยนะ และในส่วนถัดมาครับมันก็คือส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งของธีมการ์ดนี้ซึ่งก็คือชื่อของมังกรแต่ละตัวในธีมการ์ดเนี่ยครับที่ในฝั่ง tcg กับ ocg เนี่ยจะมีวิธีการในการตั้งชื่อต่างกันครับแต่ว่ารอบนี้ครับทั้งสองฝั่งเนี่ยก็ทำได้ดีและก็น่าสนใจพอๆกันเลยโดยที่เริ่มจากฝั่ง tcg กันก่อนนะครับที่มันจะมีกิมมิคอยู่ที่ชื่อของร่างมังกรครับโดยที่จะเป็นการนำตัวอักษรในชื่อของร่าง maid มาเรียงใหม่โดยที่ร่าง maid ของ Dragon Maid Nurse จะมีร่างมังกรที่ชื่อว่าเออร์นัสส่วนร่าง maid ของ Dragon Maid Parlor เนี่ยก็จะมีร่างมังกรที่ชื่อว่าลอผ้า แล้วก็ร่าง maid ของ Dragon Maid Kitchen เนี่ยร่างมังกรใช้ชื่อว่า Dragon Maid ทิงเช็ค แล้วก็ร่าง maid ของ Dragon Maid Laundry เนี่ยร่างมังกรจะใช้ชื่อว่า Dragon Maid นูยาว แล้วก็ร่าง maid ของ Dragon Maid House ร่างมังกรใช้ชื่อว่า Dragon Maid ชิโอ แล้วก็สุดท้ายครับร่าง Dragon Maid ของ Dragon Maid Chamber ที่เพิ่งจะได้ร่างมังกรไม่นานมานี้ครับร่างมังกรของเธอใช้ชื่อว่า Dragon Maid Chambra ส่วนในทาง ocg เนี่ยครับจะเน้นไปที่ความลึกซึ้งมากกว่านะโดยที่จะเน้นไปที่ชื่อของร่างมังกรครับส่วนชื่อของร่าง maid เนี่ยก็จะเป็นชื่อในแบบของทางญี่ปุ่นนะครับ โดยที่ร่างมังกรธาตุดินเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Dragon Maid Erde ที่ในทางภาษาเยอรมันเนี่ยจะแปลว่าโลกหรือว่าผืนดินครับแล้วก็ในร่าง maid ของเธอเนี่ยจะใช้ชื่อว่านาซาริถัดมาเป็นร่างมังกรธาตุลมครับที่จะใช้ชื่อว่า Dragon Maid Luft ที่ในภาษาเยอรมันเนี่ยจะแปลว่าอากาศหรือว่าสายลมอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็ร่าง maid ของเธอเนี่ยจะได้ชื่อว่าพาลูล่า ถัดมาก็จะเป็นร่างมังกรธาตุไฟที่จะใช้ชื่อว่า Dragon Maid ฟังเมที่ในภาษาเยอรมันเนี่ยจะแปลว่าเปลวไฟและก็ร่าง maid ของเธอจะใช้ชื่อว่าทีรุรุ ถัดมาก็จะเป็นร่างมังกรธาตุน้ำที่จะได้ชื่อว่า Dragon Maid Fluss ที่ในทางภาษาเยอรมันจะแปลว่าแม่น้ำแล้วก็ร่าง maid ของเธอจะใช้ชื่อว่าลาโดริ ถัดมาก็จะเป็นร่างมังกรธาตุแสงที่จะใช้ชื่อว่า Dragon Maid สตาร์ที่ในทางภาษาเยอรมันเนี่ยจะแปลว่าลำแสงและก็ร่าง maid ของเธอจะใช้ชื่อว่าฮาซุกิ และถัดมาเป็นตัวสุดท้ายครับที่เป็นมังกรธาตุมืดจะใช้ชื่อว่า Dragon Maid สแตนที่ในทางภาษาเยอรมันเนี่ยจะแปลว่าดวงดาวแล้วก็ร่าง maid ของเธอจะใช้ชื่อว่าเชมุซึ่งการใช้ภาษาเยอรมันในชื่อของทางฝั่ง ocg เนี่ยครับมันก็เป็นการยืนยันว่าฉากหลังของเนื้อเรื่องในธีม Dragon Maid เนี่ยมันคือคฤหาสน์ของชนชั้นสูงในฝั่งยุโรปไม่ใช่บ้านของชนชั้นสูงในญี่ปุ่นนะครับซึ่งนี่ก็คือความย้อนแย้งที่น่าทึ่งครับธีมการ์ดเนี่ยได้ใช้แกนกลางทางความคิดจาก pop culture ของฝั่งญี่ปุ่นผ่านอนิเมะโคบายาชิกับเมดมังกรเพื่อเล่าเรื่องราวของมังกรตะวันตกที่ใช้ความสามารถในการแปลงร่างแบบมังกรตะวันออกและก็อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่ตั้งอยู่ในฝั่งยุโรปทำให้เราเนี่ยสรุปได้ว่าพวกเธอเนี่ยไม่ใช่มังกรญี่ปุ่นในแบบของญี่ปุ่นแต่พวกเธอเนี่ยคือมังกรยุโรปที่มีความสามารถในการแปลงร่างแบบมังกรตะวันออกที่ถูกนำเสนอผ่านขนบของอนิเมะแบบญี่ปุ่น ธีมการ์ดเนี่ยครับมันคือลูกผสมทางวัฒนธรรมที่มีความซับซ้อนหลายชั้น ที่ไม่ได้ถูกพูดถึงอยู่ในชื่อของทางฝั่ง tcg เลยนะ มันก็ค่อนข้างน่าเสียดายนิดนึงครับ แต่ว่าการสลับตัวหนังสือมันก็ดูเจ๋งดีเหมือนกันแหละ แล้วก็ด้วยความที่พวกเธอเนี่ยเป็น maid นะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับว่าพวกเธอเนี่ยจะต้องมีชนชั้นลำดับของพนักงาน และเอฟเฟกต์การ์ดของพวกเธอเนี่ยก็จะสะท้อนถึงหน้าที่ผ่านงานของพวกเธอได้เป็นอย่างดีเลย เริ่มจากน้องเล็กสุดครับก็คือ Laundry Dragon Maid ที่จะเป็น maid ซักรีดครับ โดยที่ตัวเธอเนี่ยจะมีความสามารถในการส่งการ์ดไปบนสุดของ deck ลงสุสาน ก็เปรียบได้กับการรื้อเสื้อผ้าออกมาจากตู้ครับเพื่อเอามาซักนะ และการคัดแยกเสื้อผ้าที่จะไปซักเนี่ยครับมันก็เปรียบได้กับการประมวลผลทรัพยากรในเกมที่ได้โม่ออกมาจาก deck ส่วนความสามารถของร่างมังกรที่จะทิ้งตัวเองลงสุสานเพื่อนำการ์ดหนึ่งใบในสุสานกลับเข้า deck มันก็เปรียบได้กับการนำผ้าที่ซักเสร็จแล้วกลับเข้าตู้เหมือนเดิม ถัดมาก็คือ Nurse Dragon Maid ที่เป็น maid พยาบาลครับ โดยที่ความสามารถในการชุบชีวิต monster level สี่หรือต่ำกว่าของเธอเนี่ยมันก็เปรียบได้กับการดูแลหรือว่าการรักษา maid ที่ได้รับบาดเจ็บ และความสามารถในร่างมังกรที่บอกว่าสามารถทิ้งตัวเองลงสุสานเพื่ออัญเชิญแบบพิเศษ Dragon Maid level สี่หรือต่ำกว่าจากมือเนี่ยมันก็เปรียบได้กับการส่งทีมช่วยเหลือลงมาที่สนามเพื่อช่วยเหลือเพื่อนที่ได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับใบถัดมาก็คือ Parlor Dragon Maid ที่เป็น maid ประจำห้องรับแขก โดยที่ความสามารถของเธอเนี่ยจะเป็นการส่งการ์ด Dragon Maid หนึ่งใบลงสุสาน ก็จะเปรียบได้กับการจัดเตรียมห้องรับแขก จัดเตรียมสิ่งที่จำเป็นเอาไว้ล่วงหน้าให้พร้อมใช้อยู่เสมอ แล้วความสามารถในร่างมังกรของเธอก็คือการทิ้งตัวเองลงสุสานเพื่อห้ามไม่ให้ monster บนสนามหนึ่งตัวครับสั่งใช้เอฟเฟกต์ได้ มันก็เปรียบได้กับการควบคุมแขกที่ไม่ได้รับเชิญครับ หรือหากแขกคนนั้นเนี่ยทำตัววุ่นวายเนี่ย เธอก็จะใช้พลังของเธอกดให้แขกคนนั้นทำตัวสงบเสงี่ยม ไม่สร้างความวุ่นวายในห้องรับแขกของเธอ ใบถัดมาก็คือ Kitchen Dragon Maid ที่จะเป็น maid ประจำห้องครัว โดยที่ความสามารถของเธอเนี่ยจะเป็นการนำ monster Dragon Maid ขึ้นมือหนึ่งใบ จากนั้นก็สั่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ มันก็เปรียบได้กับการที่เธอเนี่ยเบิกวัตถุดิบจาก deck ออกมานะ และการทิ้งการ์ดจากมือเนี่ยมันก็เปรียบได้กับการใช้วัตถุดิบออกไป แล้วความสามารถในร่างมังกรของเธอก็คือการที่จะทิ้งตัวเองลงสุสานเพื่อที่จะเพิ่มพลังให้ Dragon Maid ตัวอื่น สองพัน มันก็เปรียบได้กับการเสิร์ฟอาหารมื้อใหญ่เพื่อเสริมพลังให้เพื่อนร่วมทีมให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น ใบถัดมาก็คือ Chamber Dragon Maid ที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนรองหัวหน้า maid ที่ความสามารถของเธอเนี่ยจะเป็นการค้นหาการ์ดเวทมนต์หรือว่าการ์ดกับดัก Dragon Maid ขึ้นมือ ก็เปรียบได้กับการนำเครื่องมือต่างๆมาให้เจ้านาย หรือว่าจะเป็นการประกาศคำสั่งของเจ้านายไปสู่ maid คนอื่น แล้วความสามารถในร่างมังกรของเธอเนี่ยที่จะทิ้งตัวเองลงสุสาน จากนั้นก็สามารถสั่งอัญเชิญแบบพิเศษ monster Dragon Maid หนึ่งตัวจากสุสานหรือ Remote Zone มันก็จะเปรียบได้กับการตอบสนองต่อเจ้านายในตอนที่เจ้านายครับเรียกหา maid คนอื่น ตัวเธอเนี่ยก็จะไปพา maid คนอื่นมาหาโดยที่ไม่สนใจว่า maid คนนั้นจะอยู่ที่ไหนหรือว่าทำอะไรอยู่ และสุดท้ายก็คือ House Dragon Maid ที่เป็นหัวหน้า maid ครับที่ตัวเธอเนี่ยจะคอยดูแลพนักงานทุกคนผ่านความสามารถที่ว่า ถ้าเกิดมีมังกรกลับขึ้นมือ House ก็จะสามารถทำลายการ์ดบนสนามได้หนึ่งใบ มันก็จะเปรียบได้กับการที่ตัวหัวหน้า maid เนี่ยจะต้องคอยตามดูแลความเรียบร้อยขั้นสุดท้ายหลังจากที่ maid คนอื่นทำงานจบไปแล้ว และร่างมังกรของเธอเนี่ยก็จะเป็นเหมือนผู้พิทักษ์สูงสุด ที่จะไม่อนุญาตให้มีสิ่งแปลกปลอมใดๆเข้ามาสร้างความวุ่นวายหรือความสกปรกให้กับคฤหาสน์ของเธอ ผ่านความสามารถในการสั่ง negate การ์ดอะไรก็ได้นะ และถัดมามันก็จะเป็นเนื้อเรื่องเสริมที่มีคนพูดถึงกันเยอะมากๆนะ ตอนที่ไปค้นข้อมูลครับอ่านเจอแล้วมันก็สนุกดีนะ แล้วมันก็ช่วยเสริมเรื่องราวให้มีรายละเอียดที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นด้วย อันนี้ย้ำก่อนนะว่าเป็นเรื่องที่แบบมโนแท้ๆนะ เป็นเรื่องที่มาจาก fan art อะไรแบบนี้ อันนี้ครับเขาว่ากันว่าตัว Nurse Dragon Maid เนี่ยครับจะเป็น maid ที่มีอายุมากที่สุดครับ และก็ตัวเธอเนี่ยอาจจะเป็นอมตะเลยนะ ซึ่งมาจากชื่อเออร์เดย์ของเธอเนี่ยที่หมายถึงโลกครับ แล้วก็ในภาพ fan art ที่เขาพูดถึงกันเนี่ย มันก็เป็นภาพของตัวรันดี้ครับที่ได้เปิดดูหนังสือรูปภาพของพวกเธอ และในหนังสือเล่มนั้นอ่ะมันก็จะแสดงให้เห็นรูปของพวกเธอตอนที่ยังเป็นเด็กครับ แล้วก็ได้รับการฝึกสอนจากตัว Nurse และการที่พวกเธอเติบโตขึ้นทุกวันครับแต่ว่า Nurse เนี่ยแทบไม่มีความเปลี่ยนแปลงไปเลย มันก็เหมือนเป็นการบอกไกลๆครับว่าตัว Nurse เนี่ยอยู่ที่นี่มานานมากๆแล้วอยู่มาก่อนพวกเธออีก ซึ่งเรื่องราวเนี่ยครับมันก็ได้เสริมเรื่องราวเบื้องลึกจากเดิมที่ว่าคฤหาสน์แห่งนี้เป็นเพียงแค่สถานที่ทำงานของพวกเธอ ให้กลายเป็นบ้านและก็ครอบครัวครับซึ่งหากไม่มีเนื้อเรื่องเสริมตรงนี้ครับพวกเธอก็จะเป็นเพียงแค่พนักงานที่คอยรับใช้เจ้านาย แต่ว่าด้วยเรื่องเสริมเนี่ยครับตัว Nurse เนี่ยก็จะกลายเป็นผู้เลี้ยงดูเหล่า maid ทั้งหมด และก็เฮาส์ก็เป็นเหมือนพี่สาวคนโตที่คอยดูแลน้องๆครับ และสิ่งนี้ก็ได้เปลี่ยนแรงจูงใจในการทำงานของพวกเธอ ที่พวกเธอเนี่ยไม่ได้ปกป้องคฤหาสน์แห่งนี้เพียงเพราะมันคืองานของพวกเธอ แต่พวกเธอเนี่ยคอยปกป้องมันเพราะว่าที่เนี่ยครับคือบ้านของพวกเธอเลยนะ แล้วทีนี้เราก็มาต่อกันที่เรื่องราวที่มีหลักฐานกันต่อนะครับผ่านการ์ดเวทมนต์แล้วก็กับดักต่างๆในธีม ที่มันจะเป็นเหมือนฉากบอกเล่าเรื่องราวชีวิตประจำวันของพวกเธอ โดยที่การ์ดเวทมนต์แล้วก็กับดักเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองกลุ่มนะครับ โดยที่กลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องราวภายในคฤหาสน์ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนอกคฤหาสน์ เริ่มต้นที่ Dragon Maid Hospitality ครับ ที่รูปภาพของการ์ดใบนี้ครับมันก็จะเป็นการเตรียมโต๊ะรับประทานอาหารเพื่อต้อนรับการกลับมาของเจ้านาย และก็เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือการสั่งอัญเชิญแบบพิเศษ monster Dragon Maid หนึ่งใบจากมือหรือสุสาน จากนั้นก็จะส่ง monster Dragon Maid หนึ่งตัวจาก deck ลงสุสานครับที่มีธาตุเดียวกันกับตัวเมื่อตะกี้นะ ใบถัดมาก็คือ Dragon Maid Downtime ครับที่ในภาพเนี่ยมันจะแสดงถึงภาพของเหล่า maid ที่กำลังพูดคุยพักผ่อนกันอยู่ในห้องพักของพวกเธอ เอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็คือ การนำ monster Dragon Maid ที่อยู่บนสนามครับกลับขึ้นมือนะเพื่อที่จะทำการนำการ์ด Dragon Maid ใบอื่นจาก deck ขึ้นมือ มันก็จะเปรียบได้กับการที่เหล่า maid เนี่ยได้เตรียมพร้อมสิ่งต่างๆเอาไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ก่อนที่จะเข้านอน หรือว่าจะเป็นการนำการ์ดเวทหรือว่ากับดักบนสนามฝ่ายตรงข้ามขึ้นมือ ที่จะเป็นการทำความสะอาดครั้งสุดท้ายก่อนที่พวกเธอจะเข้านอนนะ และใบถัดมาก็คือ Dragon Maid Tidying ที่ในรูปเนี่ยจะเป็นแชมเบอร์พาน้องๆของเธอเข้ามาทำความสะอาดแล้วก็จัดเตรียมสิ่งต่างๆในห้องของเจ้านาย และความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือนำ monster เผ่ามังกรที่เราควบคุมอยู่บนสนามเนี่ยกลับขึ้นมือพร้อมกับการ์ดของฝ่ายตรงข้าม มันก็เปรียบได้กับการที่เหล่า maid เนี่ยไปพักผ่อนพร้อมกับเก็บกวาดปัญหาหรือว่าพวกขยะเอาไปทิ้งด้วยนะ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่ สอง ที่บอกว่าเราสามารถสั่งรีมูฟการ์ดใบนี้จากสุสาน จากนั้นก็สั่งอัญเชิญแบบพิเศษ monster Dragon Maid จากมือหรือสุสานได้ แต่ว่า monster ที่อัญเชิญออกมาครับจะถูกนำขึ้นมือในช่วง end phase นะ มันก็หมายถึงการเรียกคนมาช่วยทำงานเพิ่มนะ ทีนี้เราก็ออกมานอกคฤหาสน์กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่การ์ด Dragon Maid Send Off ที่ภาพของการ์ดใบนี้มันก็คือการที่เหล่า maid ทั้งหมดเนี่ยได้ออกมาส่งเจ้านายของเธอออกไปข้างนอกอย่างพร้อมเพรียงกัน แต่ว่าที่การ์ดใบนี้ครับมันไม่มีตัว Dragon Maid Chamber เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นช่วงที่ Dragon Maid Chamber ยังไม่ออก หรือว่าอาจจะมีเหตุผลอื่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็เฟกของการ์ดใบนี้ก็คือ เปิดใช้ปุ๊บเนี่ยสั่งเลือก Dragon Maid หนึ่งตัวบนสนาม แล้วก็สั่งอัญเชิญแบบพิเศษ monster Dragon Maid ที่ชื่อต่างกัน จากนั้นก็นำ Dragon Maid ที่เชไว้ตอนแรกครับกลับขึ้นมือนะ มันก็เป็นเอฟเฟกที่เอาไว้ใช้เปลี่ยนตัวนู่นนั่นนี่นั่นแหละ แล้วก็ใบถัดมาก็คือ Dragon Maid Welcome ครับ ที่ถ้าเกิดแปลตรงตัวครับ มันก็หมายถึงการต้อนรับของเหล่า maid ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดดูจากรูปเนี่ยครับเราก็พอจะเดาได้นะว่ามันไม่ใช่การต้อนรับเจ้านายของเธอแน่ๆนะ เพราะว่ามันดูเหมือนเป็นการแบบสั่งเพื่อนๆออกไปโจมตีมากกว่านะ แล้วความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือการเพิ่มพลังให้ monster Dragon Maid เนี่ยตามจำนวน monster Dragon Maid ที่เราควบคุมอยู่ตัวละร้อยก็คือถ้าเกิดเรามี monster Dragon Maid ห้าตัวเนี่ยทุกตัวก็จะเพิ่มพลังคนละห้าร้อย ห้าร้อยครับซึ่งเยอะนะ และเอฟเฟกต์ถัดมาก็คือถ้าเกิดเราควบคุม monster Dragon Maid สองตัวหรือมากกว่าเนี่ยเราจะสามารถสั่งเล็งเป้าการ์ด Dragon Maid ในสุสานแล้วก็เก็บการ์ดใบนั้นขึ้นมือได้เอามาใช้ใหม่อะไรประมาณนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์ที่สามครับถ้าเกิดการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถเล็งเป้า monster Dragon Maid ที่เราควบคุมอยู่ได้ด้วยเอฟเฟกต์นะจนจบ turn นี้เลย แล้วก็ใบสุดท้ายก็คือ Dragon Maid Change Over ที่มันจะแสดงถึงขั้นตอนในการแปลงร่างจาก maid ไปเป็นมังกรครับเพื่อปกป้องคฤหาสน์และความสามารถในการสั่งฟิวชั่นเนี่ยมันก็เป็นการเรียก monster ที่แข็งแกร่งออกมาสู้ต่อนั่นเอง และในชุดการ์ดล่าสุดเนี่ยครับนอกจากที่มันจะเป็นการเปิดตัวสเติร์นที่เป็นร่างมังกรของ Dragon Maid Chamber ที่ผู้เล่นรอคอยมาหลายปี มันก็ยังมี monster อีกตัวหนึ่งครับที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ช่วย confirm เรื่องราวต่างๆให้กับเราครับซึ่งการ์ดใบนั้นก็คือ monster fusion ตัวใหม่ Lady Dragon Maid ที่ชื่อของการ์ดใบนี้มันมีคำที่แสดงความเป็นเจ้าของอยู่ มันก็ได้บ่งบอกถึงการมีอยู่ของเจ้านายของพวกเธอในคฤหาสน์แห่งนี้ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อน นั่นก็คือตัว Lady นั่นเองครับ ซึ่งคำว่า Lady ในชื่อ Lady Dragon Maid เนี่ย มันได้บ่งบอกสถานะที่พิเศษมากๆครับ ซึ่งในวัฒนธรรม maid เนี่ย Lady Maid เนี่ยมันคือตำแหน่งสาวใช้ส่วนตัวที่มีหน้าที่ดูแลนายหญิงอย่างใกล้ชิดที่สุด ซึ่ง Lady Maid เนี่ยครับจะมีศักดิ์สูงกว่าสาวใช้ทั่วไป และก็น่าจะมีตำแหน่งเทียบเท่ากับ House Maid เพียงแต่ว่าจะเป็นคนละสายงานกันนะครับ โดยที่ Lady Maid เนี่ยจะเป็น maid ที่คอยดูแลนายหญิงอย่างเดียวใช่ไหมแต่ว่าส่วน House Maid เนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยดูแลโดยรวมของบ้านนะ และความสามารถของเธอเนี่ยก็คือการเรียก Dragon Maid ร่าง maid ออกมาจาก deck ทันทีที่เธอลงสนาม และความสามารถที่สำคัญของเธอก็คือการสั่งฟิวชั่นใน Standby Phase โดยเป็นการนำวัตถุดิบจากสนามหรือจาก Remove Zone กลับเข้า deck ครับ ซึ่งมันก็จะบ่งบอกถึงหน้าที่ของเธอได้ว่าตัวเธอเนี่ยคือผู้จัดการบริหารทรัพยากรใน deck เธอเนี่ยมีหน้าที่ในการนำสิ่งที่สูญเสียไปกลับมาใช้ใหม่ครับ เพื่อที่ทำให้วงจรในการทำงานของคฤหาสน์เนี่ยครับได้ดำเนินต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะ และหลังจากที่ Lady Dragon Maid เนี่ยได้มีเป็นการ์ดออกมาให้เราได้เห็นกัน มันก็ได้สร้างคำถามขึ้นมา สองคำถามครับ ซึ่งคำถามแรกก็คือตัว Lady เนี่ยจะมีร่างมังกรด้วยหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดมีเอฟเฟกต์มันควรจะเป็นแบบไหนนะ เพราะว่าตัว Lady เนี่ยเป็น monster fusion level แปดครับ อย่างเดียวกับตัว House เลย เพราะงั้นร่างมังกรของเธอเนี่ยมันก็ควรจะเป็นตัวฟิวชั่นใช่ไหมที่จะเป็นมังกรเลเวลสิบที่เก่งพอกับตัวชิโอครับ แต่ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าชิโอเนี่ยมีเอฟเฟกต์ในการ negate อะไรใช่ไหมล่ะ แล้วก็ตัวมังกรของ Lady Dragon Maid เนี่ยมันควรจะมีเอฟเฟกต์ไหนที่จะเก่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็อีกคำถามที่สำคัญที่สุดตั้งแต่จุดเริ่มต้นของธีมการ์ดนี้ครับก็คือใครกันแน่เนี่ยที่เป็นเจ้านายของมังกรเหล่านี้ ซึ่งตรงนี้ครับมันก็มีทฤษฎีที่ผู้เล่นได้ตั้งกันเอาไว้ สอง อันนะ โดยที่ทฤษฎีแรกก็คือทฤษฎีที่บอกว่าตัวผู้เล่นนะครับคือเจ้านายนะ ซึ่งมันก็ดูตรงไปตรงมาดีแหละ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่ามันไม่ค่อยแฟนตาซีเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่ค่อยซื้อนะ ส่วนตัวเลยอินกับทฤษฎีที่ สอง มากกว่าครับ ที่เขาว่ากันว่านายหญิงเนี่ยอาจจะมีตัวจริงอยู่ในการ์ดนะ เพียงแต่ว่ายังไม่มีการ์ดออกมาเท่านั้นครับ ซึ่งก็ใครจะไปรู้นะ อาจจะออกมาพร้อมกับตัวร่างมังกรของตัว Lady Dragon Maid ก็ได้ใครจะรู้ แล้วก็ตัวนายหญิงเนี่ยครับอาจจะเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นมอนเหลืองเลยก็ได้อะหรือจะเป็นแบบ monster เผ่าจอมเวทที่แบบเก่งๆอะไรอย่างนี้ แบบนี้มันดูโรแมนติกกว่าเยอะนะ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าทฤษฎีไหนน่าสนใจกว่ากัน แล้วก็ถ้าเกิดมีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับธีมการ์ด Dragon Maid ก็พูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดชอบเรื่องเล่าจากเกมการ์ด yugioh ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องราวของธีมการ์ดอะไรก็เราดูกันได้ทุกวันพุธและก็วันอาทิตย์ตอนสี่โมงเย็นสำหรับวันนี้สวัสดีครับ